เฮ้ย วิดีโอวิดีโอ
กุ้งมันกุ้ง สุดยอด อุ้ยอุ้ยอ๋อ ไม่ให้กินแล้วครับ นอนอืดอยู่นั่นคนหนึ่ง อยู่ข้างใน เดี๋ยวแกะ ไม่มีแค่นี้ คืนนี้เอาให้หมดเอาให้หมดคืน
ไหวอยู่
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ทำยังไหวอยู่
ไหวเปล่า ไหว ไหว
วันนี้หมูแม่ขายไม่ออกเฟิร์น เฟิร์นนี่มาเฟิร์น
บิม นี่ก็มีอยู่ เป็นหมาที่น่าเกลียดที่สุดในโลกได้อันดับหนึ่งของประเทศ
โอ้โอ้โอ้ มาหาจริงๆด้วย ไปเฟิร์น เฟิร์นจุบป้องหน่อยเร็ว
แม่เอาปากเหม็น
แหมอยู่โรดิโอแต่ใส่เสื้อเฉิม ขอดูหน้าหน่อยดิเป็นป้องโรดิโอบายเฉิม อีดอก